ไฮโลแน่ โอ้ไม้แรกโดนเลยครับ นี่ครับผมกัดสายเจนโฟนะครับ สีส้มนะครับก็ปลาช่อน สายสวยอยู่นะครับผมงัดมาด้วยนะครับ คันแอเกียคอสนาโนนะครับเวทแปดสิบเจ็ด ลอกฟิตเทคคอบบ้านะครับ ครับผมสายเจนโฟครับสุดยอดเลยครับผม ครับผมระเบิดยางเจนโฟสีเหลืองนะครับ กับปลาช่อน หมายลอกคลองนะครับ ไซส์สวยอีกแล้ว นี่ครับผม ไซส์สวยเลยนะครับ นี่นะครับผมกัดระเบิดยางบัสมิธสีเหลืองนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมช่อนไซส์ กำลังสวยเลยนะครับนี่ครับ ก็ตีเลาะข้างตลิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ครับใบสปินนะครับ ดีดน้ำมีเสียงนะครับเรียกปลากัดได้เลยนะครับ ก็งัดมาด้วยนะครับคันแอเกียคอสนาโนนะครับเวทแปดสิบเจ็ดลอกฟิตเทคคอบบ้านะครับ สุดยอดครับ ระเบิดยาง บัสมิธ